เช่นเดียวกันกับที่จังหวัดกระบี่ครับ นายรัฐศาสตร์ชิดชูผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ได้เป็นประธานในพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะเนื่องในวันปิยมหาราชที่ลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ห้าสนามหน้าศาลากลางจังหวัดกระบี่เพื่อแสดงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโดยมีนางสาวสศิธรกิติธรกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการตุลาการอัยการทหารตำรวจภาคเอกชนและประชาชนทุกหมู่เหล่าเข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียงโดยในเวลา แปดนาฬิกาสิบนาทีที่ผ่านมาทางด้านของคณะหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนก็ได้ร่วมกันวางพวงมาลาเบื้องหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ห้าเพื่อแสดงถึงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการพัฒนาประเทศให้เจริญทัดเทียมนานาอารยประเทศ
ส่วนที่จังหวัดภูเก็ตได้จัดพิธีวางพวงมาลาและถวายบังคมเนื่องในวันปิยมหาราช ณ บริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ศาลากลางจังหวัดภูเก็ตหลังเก่า อยู่ในพื้นที่ของอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตค่ะ โดยมีนายสรัญศักดิ์ศรีเครือเนตรผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตมาเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยนางฤดีวรรณศรีเครือเนตรนายกเหล่ากาชาดจังหวัดภูเก็ต ประธานแม่บ้านมหาดไทย รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต ปลัดจังหวัดภูเก็ต หัวหน้าส่วนราชการ ศาล อัยการ ทหาร ตำรวจ ภาคเอกชน นักเรียน นักศึกษา และประชาชนมาเข้าร่วมในพิธีอย่างพร้อมเพรียงค่ะ
ซึ่งหน่วยงานราชการรัฐวิสาหกิจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภาคเอกชนและก็ประชาชนได้ร่วมกันวางพวงมาลาเบื้องหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดประธานแม่บ้านมหาดไทยได้วางพวงมาลาและถวายข้อพระกรเบื้องหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์ก่อนที่จะกล่าวคำน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้